สวัสดีค่ะเพื่อนๆจินมาแล้วนะคะ วันนี้จินจะมาพูดในหัวข้อที่ว่า 6 เหตุที่เขาไม่ชัดเจนกับเรา จริงๆมันก็มีแค่นี้นะคะ เราลองมาฟังดูนะคะว่าเป็นอย่างไร ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็เท่ากับคำตอบที่ชัดเจนว่าเราไม่ใช่คนสำคัญของเขา และเขาก็ไม่ใช่คนที่ใช่ของเราเช่นกันนะคะ ถ้าเลือกคบต่อความเสี่ยงที่จะทุกข์กับความรู้สึกที่ไม่ชัดเจน หรือรู้สึกว่ามีทุกอย่างยกเว้น <coughs> ขอโทษนะคะ หรือรู้สึกว่ามีทุกอย่างยกเว้น มีอนาคตที่ดี อย่าคาดหวังว่าเขาจะดีหรือชัดเจนกับเรามากขึ้น ทำดีกับคนที่ไม่เห็นค่าเพียงใด ก็ย่อม <coughs> ถูกไม่เห็นค่า ตราบเท่าที่เรายังเลือกที่จะอยู่กับคนแบบนี้ ไม่ใช่ว่าความดีหรือความจริงใจที่ให้เขาไม่มีความหมาย แต่การให้ผลของความดีหรือความจริงใจของเราจะมาในรูปแบบของการดึงดูดคนดีๆ ดึงดูดคนที่จริงใจเข้ามา แต่เป็นในวันหน้าไม่ใช่วันนี้หรือตอนนี้สิ่งที่เราพอจะทำได้คือนะคะ ก็คือการตัดสินใจเลือกเดินออกมาและตั้งใจทำดีและเป็นคนดีต่อไป แล้วกรรมดีจะพาให้ไปเจอคนที่ดีกว่า หรือพาให้เจอคนที่มีศีลเสมอกันนะคะ อย่างที่หลายคนคิดว่า หลายคนเนี่ยนะคะ คิดว่ารักมาก จึงคิดว่าต้องทน แท้จริงเป็นเพราะกรรมที่ไม่ดีของเรา ทั้งพาคนไม่ดีเข้ามา และดลใจให้เราหลงรักคนไม่ดี หรือการให้ผลของกรรมที่เป็นเรื่องซับซ้อน บางคนถ้ากรรมน้อยนะคะ บางคนเนี่ยถ้ากรรมน้อยเนี่ยนะคะ ก็คือคิดตัดใจเลิกได้ ก็เท่ากับไม่ต้องรับผลกรรมนั้นอีกต่อไปนะคะแต่ถ้าบางคนเนี่ยมีกรรมที่หนักหน่อย คือเคยทำร้ายจิตใจคนอื่นมามาก แบบนี้เวรกรรมก็จะให้ผลในรูปแบบที่ยืดเยื้อยาวนานกว่าชาวบ้านเขานะคะ เรียกว่าเลิกกับคนเก่า เจอคนใหม่ก็เจอคนไม่ดี นิสัยแบบเดิมๆนะคะ คนเราไม่รู้ว่าชาติก่อนเนี่ยนะคะ เคยทำให้ใครเจ็บช้ำน้ำใจกันมาแค่ไหนนะคะเขาบอกว่าวิธีหนึ่งที่ไม่ต้องเจอเจ้ากรรมนายเวรที่เข้ามาในรูปแบบของแฟนก็คือการเลือกที่จะไม่มีคู่ก็ได้ ถึงแม้ว่าความรักจะเป็นสิ่งที่ห้ามกันไม่ได้ คือห้ามใจกันไม่ได้ ว่าจะรักหรือไม่รักใครแต่ถ้ารักแล้ว นะคะเป็นทาง มาของความทุกข์เนี่ยนะคะหรือความเดือดร้อนใจในวันข้างหน้านะคะเช่นเป็นรักที่ไม่ถูกต้อง นะคะรักคนไม่มีสิทธิ์ รักคนมีเจ้าของนะคะแบบนี้คือเราสามารถเลือกได้นะคะว่าเราจะไม่แล่นตามความรัก ก็ได้เหมือนกันนะคะ เขาบอกว่า6เหตุผลของคนไม่ชัดเจนเราลองมาฟังดูนะคะเขาบอกว่า 1 เขาคนนั้นเนี่ยไม่พร้อมที่จะผูกมัดกับใคร เขารักชีวิตอิสระยิ่งกว่าอะไรดีฉะนั้นเขาเลยไม่พร้อมที่จะผูกมัดกับใครสักคน หรือแม้ แต่กับคุณเองก็ตามและไม่มั่นใจว่าความรู้สึกของคุณคือความรักจริงๆหรือเปล่า นะคะ 2. เขาคนนั้นไม่ได้คิดจริงจังกับคุณ เขาไม่ได้คิดว่าจะจริงจังกับคุณอะไรขนาดนั้น อาจมีความรู้สึกดีๆให้แต่มันไม่มากพอที่จะพัฒนาเป็นความรักได้ และกลัวคนอื่นที่ เขาคุยอยู่ด้วยจะจางหายหมด คุณก็แค่หนึ่ง ในหลายคนของเขาแค่นั้นเอง นะคะคบ หรือแบบคบเล่นๆแก้เหงาแต่ไม่ได้หวังจะจริงจังตั้งแต่แรกนะคะ 3. เขาคนนั้นน่ะ มีคนที่อยู่ในใจแล้ว นะคะที่เขาไม่จริงจังกับคุณสักทีอาจเพราะว่าเขามีคนในใจอยู่แล้วคุณอาจจะกำลังเป็นตัวแทนของใครอีกคนจนบางครั้งเขาก็ยังไม่แน่ใจว่าคุณจะแทนที่ใครคนนั้นได้หรือเปล่าหรือไม่เขาก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะลืมคนนั้นได้หรือเปล่า แต่ที่เห็นแก่ตัวคือเขายังอยากมีคุณอยู่แบบเนี้ยไว้คุยด้วยแบบเนี้ยแต่ไม่พร้อมให้ตำแหน่งที่ชัดเจนแก่คุณนะคะ 4. เขาคนนั้นคิดว่า โทษนะคะเขาคนนั้นคิดว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้มันดีอยู่แล้วนะคะก็หมายถึงว่าเขาอาจคิดว่าสถานที่หรือสถานะที่เป็นอยู่ตอนนี้มันโอเคแล้วสำหรับเขาเหมือนมีแฟนแต่ก็ไม่มีไม่เหงาแถมยังอิสระไม่มีใครคอยห้ามหรือคอยทะเลาะอีกต่างคนต่างให้อิสระแบบนี้กำลังดีอะไรประมาณนั้นนะคะ 5. นะคะเขาคนนั้นไม่มั่นใจว่าคุณคิดอย่างไรเขายังลังเลไม่แน่ใจว่าคุณคิดยังไงกับเขากันแน่อาจจะยังสับสนว่าที่คุณกำลังทำคือมีใจหรือคุณแค่รู้สึกแบบเพื่อนแบบพี่น้องแล้วเขาคิดมากอยู่ฝ่ายเดียวบางทีสาวๆอาจจะ friendly เกินไปหรือเปล่าจนทำให้เขาคิดว่าคุณทำแบบนี้กับทุกคนหรือเปล่านะคะ 6 เขาคนนั้นยังไม่พร้อมใช้คำว่าคนรักนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้รู้สึกดีกับคุณ เขารู้สึกดีแต่เขายังไม่พร้อมสำหรับคำว่าแฟน หรือคนรักยังมีอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ระหว่างคุณกับเขาที่ทำให้เขายังไม่แน่ใจ ยังรู้สึกว่าเวลาที่คุยกันอยู่ มันยังไม่เพียงพอนะคะ ขอต่อเวลาศึกษากันอีกหน่อย ค่อยใช้คำว่าคนรักนะคะ ยังไงแล้วนะคะ 6 ข้อนะคะที่จินกล่าวมาทั้งหมดเนี้ยนะคะ เราลองนะคะนำไปไต่ตองและพิจารณาดูนะคะว่า เหตุผลของคนที่ไม่ชัดเจนเนี่ยนะคะ เราเจอมาบ้างไหมใน 6 ข้อนี้นะคะ ยังไงแล้วนะคะ คลิปนี้จินก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ